สวัสดีท่านทั้งหลาย ขอบคุณที่พอบอกไป ก็พากันมาเลย นายพลเดเกอร์ ผมเห็นจะต้องขออภัยท่านอย่างแรงเลย
<laughs> ใครๆก็ทำผิดกันได้ครับผม
พอกันที เราจะต้องคลี่คลายสถานการณ์
เฉียบขาดมากครับผมเตรียมคำสั่งให้ท่านแล้ว
อะไรกันเนี่ย
อ๋อนั่นคือคำสั่งท่านที่อนุมัติให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ของเราเต็มอัตราครับผม
<laughs> ท่านเสียสติหรือยังไง ผมไม่ก่อสงครามอย่างเด็ดขาด
เรากำลังทำสงครามแล้วเราต้องใช้นิวเคลียร์ถล่มพวกมันเดี๋ยวนี้
นายพลเดเกอร์ ถ้าท่านไม่สงบปากแล้วก็ ผมจะสั่งปลดท่านออกจากการบังคับบัญชา
เราต้องโจมตีเดี๋ยวนี้ทำลายมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
หุบปาก หุบปากหุบปากหุบปาก